สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมซิ่นนางงามนะคะทำไมถึงบอกว่าเป็นซิ่นนางงาม อันนี้เป็นซิ่นที่เขาเอาไปให้นางงามใส่ประกวดนะคะ ในงานของดีศรีสัชนาลัยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เขียวเขียวมิ้นท์ค่ะ สีเขียวพาสเทล แล้วก็หัวซิ่นก็เป็นชมพูกะปิ แล้วก็ต่อหัวขาวแบบโบราณ ด้นดูแอลมดเนนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือซิ่นตะวะแต่ว่าริ้วนี้จะออกแบบสีใหม่เป็นโทนชมพูนะคะ ก็จะใช้ชมพู แล้วก็ชมพูกะปิ แล้วก็เหลืองมาเข็นรวมกันนะคะ ให้เป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำให้ซิ่นดูสว่างและหวานขึ้นจากสีเขียวมิ้นท์ที่ดูแบบหวานอยู่แล้ว พอเติมชมพูเข้าไปก็จะดูดีขึ้น แล้วก็ดูนี่ค่ะ อันนี้เชิง นะคะ ก็เห็นไหมคะว่ามีการประยุกต์เล็กน้อย อันนี้เป็น นก คุ้ม แล้วก็อันนี้นกคาบขาก็จะสั้นลงดอกหมี่ ปกติก็จะเป็น พวกฟันปลา แล้วก็เครือ ลาย เล็กๆต่างๆ เป็นริ้วๆนะคะ อันนี้ก็จะใส่เขาก็จะใส่ลายอื่นเพิ่มเข้ามาแล้วขออันนี้ลายคล้ายๆกับลายสองทองนะคะอันนี้นกให้ดูค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือใช้สีเขียวมิ้นท์เหมือนกันเพื่อให้เข้ากับ ตัวซิ่นค่ะ งาน อันนี้เป็นงานจกมืองานทำมือแท้ๆของบ้านเรานะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะยังมีเอกลักษณ์ได้ระยงระยางแบบนี้นะคะ อันนี้ หยิบมาให้ชมค่ะ เขาในความรู้สึกชอบก็คือเขาทำเชิงแบบลักษณะแบบโบราณนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือ จะมีขานกเนี่ยค่ะ ขานก คาบอะค่ะ จะสั้นๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะแล้วก็องค์ประกอบอะไรที่แตกต่างจากที่เคยเห็นปัจจุบันก็เลยหยิบมาให้ชมกัน แล้วก็สีสวย เดี๋ยวนกจะเอาภาพที่นางงามใส่ให้ชมอีกทีนะคะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนโดดเด่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ส่วนใครที่สนใจผ้าก็แอดไลน์หรือเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ